มีใครอยากปลูกมะละกอไว้กินข้างบ้านบ้างครับ ถ้าเป็นมะละกอส้มตำก็ต้องเป็นมะละกอแขกนวลเนาะ เพราะว่าจะกรอบ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นมะละกอที่ใช้ทานสุกอะไรอย่างเงี้ย ก็จะต้องเป็นฮอลแลนด์นะครับ เนื้อจะแน่นแล้วก็ไม่เละ ในบ้านเรามะละกออะไรแพงสุดก็มะละกอฮอลแลนด์นี่แหละครับ จะแพงกว่ามะละกออื่นประมาณสามเท่า ภาพที่เห็นนี้เป็นภาพของผมที่ผมปลูกเองนะ ไม่ได้เอาภาพของใครมา อ่ะทีนี้ถ้าเกิดว่าใครสนใจปลูกไว้กินข้างบ้านเราก็มาเริ่มไปด้วยกันเนาะ เริ่มแรกเลยก็ต้องเพาะต้นกล้าก่อนนะครับ ปกติแล้วที่ผมทำต้นกล้าเนี่ยถุงหนึ่งก็จะใส่ไว้สามต้นเพื่อที่จะลงหลุม แล้วเวลาเอาไปลงหลุมเนี่ยเราก็ลงทั้งสามต้นแบบนี้เลยนะครับ พื้นที่ที่ลงไปเนี่ยห้ามน้ำท่วมขังโดยเด็ดขาดเลยนะครับ ฝนตกก็ห้ามขังที่โคนนะครับ เพราะว่าขังแค่วันสองวันเนี่ยก็จะตายทั้งต้นอยู่แล้วนะครับ ซึ่งการเตรียมพื้นที่ตรงนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ ผมเน้นเลยว่า น้ำต้องไม่ขัง อันนี้คือสำคัญมากๆเลยสำหรับการปลูกมะละกอ ผมเคยพังทั้งแปลงมาแล้วนะครับ เพราะว่าเตรียมแปลงไม่ดีครับ ต่อให้พื้นที่เรียบๆก็ต้องยกร่องนะครับ ถึงจะรอด ภาพที่เห็นนี่คือเป็นเป็นส่วนน้อยนะครับ ก็คือล้มเพราะว่าน้ำเยอะแฉะครับ แต่ว่าที่ตายหลังจากนี้เยอะครับ เพราะว่ารากเน่าตามมาครับ น้ำท่วมไม่ได้ก็จริง แต่ว่าน้ำก็ห้ามขาดด้วยเช่นกันนะครับ ถึงจะติดลูกดกยาวๆ หากเราทำทุกอย่างปกติเลยนะครับ ผ่านไปสองเดือนครึ่งมะละกอจะติดดอกแล้วก็ติดลูกครับ ตอนผมถ่ายคลิปนี้เสียงผมแหบหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นหวัด
ตอนนี้โทนเขาก็กำลังคัด ต้นมะละกออยู่นะครับ แล้วก็อ่ะเดี๋ยวลองไปถามโทนว่าโทนอ่ะรู้เรื่องไหมว่ามะละกอมันมีกี่เพศกี่อย่างเงี้ยนะลองไปถามโทนดู โทน
ครับ
โทนรู้ไหมว่ามะละกอต้นมะละกอมันมีกี่เพศ
ครับมีสามเพศนี่สิ
มีสามเพศใช่ไหม
ครับ
มีอะไรบ้าง
มีต้นกระเทยมีต้นต้นกระเทยก็ต้น มีตัวผู้มีตัวเมียสามอย่าง
ตัวผู้เป็นไง
ตัวผู้มันออกดอกอย่างเดียว
อ่าตัวผู้ออกดอกอย่างเดียวไม่มีลูกใช่ไหม
ครับไม่มีลูก
อ่ะนี่แหละครับ ต้นตัวผู้ที่มีแต่ดอกสวยงามมากเลย ดอกหอมด้วยนะครับ แต่ว่าไม่มีลูกให้กินนะ
แล้วถ้าเกิดว่าเป็นตัวเมียล่ะ
ตัวเมียก็เป็นลูกกลมแต่มันไม่มีราคา
อ่าตัวเมียเป็นลูกกลมไม่มีราคา
ครับ
อ่ะอันนี้แหละครับเป็นมะละกอฮอลแลนด์แต่ว่าเป็นเพศเมียนะครับ บางคนปลูกไม่เข้าใจก็บอกว่าเออปลูกมะละกออะไรไม่รู้ได้ลูกกลมๆมาหมดเลยจะปลูกฮอลแลนด์เขาก็คือฮอลแลนด์นี่แหละครับแต่เพียงแต่ว่าเขาเป็นมะละกอฮอลแลนด์ตัวเมียลูกเลยกลมแบบนี้ ขายได้ไหมขายได้ครับ แต่ราคาถูกครับ เนื้อในจะกลวงๆหน่อยครับ
และที่เราต้องการเราต้องการกระเทยใช่ไหม
ครับต้องการกระเทยลูกมันกระบอกมันยาว
อ่ากระเทยจะเป็นทรงกระบอกยาวๆขายแล้วก็ได้ราคา
มันสวย ครับ
อ่ะอันนี้ก็คือเพศกระเทยนะครับ เนื้อจะแน่นนะครับ แล้วก็จะไม่กลวง แล้วก็จะให้ผลผลิตที่ดกครับ เพราะว่าในหนึ่งต้นของมะละกอเนี่ยมันมีทั้งสองเพศเลยก็คือตัวผู้กับตัวเมีย ดังนั้นเนี่ยเขาสามารถผสมกันในต้นเดียวกันได้โดยที่ไม่ต้องรอเกสรจากต้นอื่นนะครับ ต้นเขาก็เลยดกถ้าเป็นเพศกระเทย
อ่ะทีนี้อันนี้มีอยู่สามสามต้นอันเนี้ยต้องเอาไว้ต้นหนึ่งโทนเลือกได้ใช่ไหม
ครับ
อ่ะเลือกได้ตัดเลย เอาต้นกระเทยไว้
ครับ
เราต้องปลูกสามต้นเพื่อที่จะไว้เลือก ถ้าเกิดว่าเอ่อมันมีทั้งตัวผู้ตัวเมียกระเทยอย่างเงี้ยเราก็ต้องเอาต้นกระเทยไว้ ยังไงก็คือหลุมหนึ่งต้องให้ได้หนึ่งต้นแล้วก็เป็นกระเทยอ่ะอันนี้โทนตัดออกไปแล้วนะครับ เราก็มาดูกัน อ่านี่เห็นไหม อันนี้คืออันนี้คือดอกของ ของกระเทยนะ เดี๋ยวดูนะ ข้างในเป็นยังไงนะ นี่นะครับ โทนโทนโทนมานี่หน่อย โทนฉีกดอกอันนี้ออกหน่อย ฉีกดอก อ่าฉีกออกมาเลย ผมไม่ถนัดผมจับมือถือ
อืม
อ่าข้างในมันจะเป็นเส้นแบบนี้ ข้างในจะเป็นเส้นแบบนี้นะครับ
เป็นเหมือนดอกไม้
เหมือนดอกไม้เป็นเส้นๆเป็นเกสรอย่างเงี้ย อันนี้คือกระเทยดอกที่เราต้องการ เราจะดูจากดอกมัน โอเค อ่า
อ่ะเดี๋ยวผมพามาดูดอกชัดๆนะครับ อันนี้คือดอกของต้นตัวผู้นะครับ จะเป็นดอกลักษณะเป็นพวงแบบนี้ อันนี้เป็นของตัวเมียนะครับ จะให้ลูกกลมนะครับ ถ้าฉีกดอกออกจะเห็นแบบเป็นแบบนี้ครับ เป็นเม็ดกลมๆอยู่ด้านใน ส่วนอันนี้ก็คือจะเป็นกระเทยนะครับ ถ้าเกิดว่าฉีกดอกออกจะเจอเป็นเกสรเส้นๆอยู่ข้างในนะครับ แต่ว่าดอกอ่ะมันจะไม่เป็นพวงเหมือนกับตัวผู้นะครับ อ่า นี่นะครับ เป็นของกระเทยที่เราต้องการเนาะ เอาใหม่นะ อันนี้ก็คือตัวผู้นะครับ เห็นไหมฮะ เป็นเส้นเหมือนกันแต่ดอกเป็นพวง อันนี้ตัวเมีย แล้วก็อันนี้เป็น กระเทยที่เราต้องการนะครับ บางคนบอกว่า เอ๊ะ เราปลูกหลุมละหนึ่งต้นได้ไหม เพราะว่าเคยไปถามคนขายเขาบอกว่าเขาขายเมล็ดพันธุ์มะละกอให้อัตราการให้ต้นกระเทยเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ อันนี้คือบอกได้เลยว่าไม่จริงนะครับ แล้วบางคนก็บอกว่าสามารถที่จะคัดเพศได้ตั้งแต่ตอนเป็นเมล็ดโดยดูสีนะครับว่าเม็ดสีดำหรือว่าเม็ดสีน้ำตาลมันต่างกันนะ อ่ะ อันนี้ผมบอกเลยว่าก็ไม่จริงอีกเหมือนกันนะครับ สีของเม็ดไม่ได้เป็นตัวบอกเพศของมะละกอนะครับ ดังนั้นวิธีการที่ยังนิยมอยู่ในปัจจุบันนี้ แม้ว่าเป็นผู้ปลูกรายใหญ่ก็ตามก็คือการปลูกสามต้นแล้วคัดเหลือหนึ่งต้นครับ และเมื่อมะละกออายุได้สามเดือนดอกเมื่อตะกี้ครับก็จะกลายเป็นลูกแบบนี้นะครับ ลูกอ่อนๆแบบนี้ครับ อ่าเพื่อที่จะรอวันเก็บเกี่ยวในวันข้างหน้าต่อไปนะครับ คลิปนี้ผมตัดสั้นเพียงแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะยาวเกินแล้วเดี๋ยวมาต่อคลิปหน้านะครับ อ่า อยากจะบอกอย่างหนึ่งก็คือ มะละกอ ไม่มีพันธุ์เตี้ยนะครับอย่าโดนหลอกขายมานะครับว่าเออมะละกอพันธุ์เตี้ยมะละกอมะละกอพันธุ์เตี้ยไม่มีจริงนะครับ ก็คือมะละกอเนี่ยมันจะยืดตัวแล้วก็ออกช่อดอกแล้วก็กลายเป็นลูกแล้วก็ยืดตัวออกช่อดอกแล้วกลายเป็นลูกนะครับไม่มีมะละกอพันธุ์เตี้ยนะครับมักจะโดนหลอกขายในตาม โฆษณาตามเฟซบุ๊กตามอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างเงี้ยครับว่าขายมะละกอพันธุ์เตี้ยขายมะละกอพันธุ์เตี้ยไม่เตี้ยหรอกครับเขาแค่ติดลูกได้เร็วมากกว่าครับถ้าทำตามขั้นตอนหรือวิธีการที่ถูกต้องนะครับวันนี้จบแค่นี้ก่อนเดี๋ยวต่อคลิปหน้าครับ